สวัสดีค่ะนักเรียนวิดีโอชุดนี้ จะเป็นวิดีโอที่อยากจะช่วยเหลือนักเรียนเรื่องนะคะการแปลภาษาอังกฤษนะคะฝึก reading skill นะคะโดยที่เราเรียนรู้เรื่องไวยากรณ์บางอย่างแล้วเราก็มาปรับใช้ในการอ่านนะคะในเรื่องนี้คุณครูเอามาจากเว็บไซต์ที่เรียกว่ามีชื่อว่า breaking news english dot com นะคะเป็นเป็นเนื้อเรื่องที่ทางเว็บไซต์นี่จะออกอาทิตย์ละเรื่องค่ะ แล้วก็เรื่องจะมีอยู่สองอย่างก็คืออย่างที่แบบเขาเรียกว่า easier นั่นก็คือง่าย เริ่มแต่ level one to level three แล้วก็ harder นะเริ่มตั้งแต่ level four ถึง level six นะคะจะออกอาทิตย์ละครั้ง ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องวิจัยค่ะ เป็นข่าวทั่วโลกเลย เป็นเรื่องวิจัย และจะมีอยู่สองย่อหน้านะคะอ่ะก่อนที่นักเรียนจะดูเนื้อเรื่องที่ครูมาจาก Breaking News English นะคะนักเรียนทบทวนนิดนึงเรื่องเกี่ยวกับที่เราจะไปแปลนะคะในเนื้อเรื่องก็จะประกอบไปด้วย sentence ใช่ไหมคะประโยคครูบอกนักเรียนแล้วว่าประโยคจะต้องประกอบด้วยสองส่วนสำคัญก็คือ subject ประธานกับ verb กริยานะแต่เราจะมีมากกว่านั้นแน่นอนค่ะเราเวลาเราพูดเขียนเรามีมากกว่านั้น ส่วนขยายส่วนอะไรแต่ต้องอย่างน้อยต้องมีประกอบสองส่วนถึงจะเป็นประโยคคำว่า clause clause คืออนุประโยคค่ะอนุก็แปลว่าน้อยไม่สำคัญเท่ากับ main main sentence อนุประโยคก็คือหน้าตาเหมือนประโยคทุกอย่างคือมี subjects มี verb แต่มันมักจะนำหน้าด้วยครูจะเรียกว่าหัวรถจักรประหลาดประหลาดใช่ไหมคะในเนื้อเรื่องนี้จะนำหน้าด้วยหัวรถจักรที่เรียกว่า that เกือบทุกอันเลยค่ะในบางทีผู้เขียนเขาอาจจะละคำว่า that ไปแล้วก็ขึ้นเป็น subject verb เปรียบเสมือนเป็นต้นไม้เล็กที่เกาะต้นไม้ใหญ่ที่เป็น main sentence ค่ะคำว่า phrase phrase ภาษาไทยแปลว่า กลุ่มคำ คำก็คือคำหนึ่ง กลุ่มก็คือมามากกว่าหนึ่งใช่ไหมคะสองมาสองมาสามมันไม่สามารถเป็น sentence ได้เพราะมันมีส่วนประกอบไม่ครบ คือไม่ได้มีทั้ง subject และ verb อาจจะเป็นคำนาม noun phrase นะคะคือหนึ่ง สองนะมีตั้งแต่สอง the woman เนี่ยค่ะเป็น verb phrase หรือเป็น adjective แล้วแต่ค่ะนะคะนักเรียนนะ ทีนี้ในเนื้อเรื่องที่ครูจะมาให้นักเรียนดูนั้นครูอยากให้นักเรียนดูตัวที่ครูทำสี ตัวทึบสีดำครูจะไฮไลท์เป็น subject ของประโยคที่เป็นประโยคหลัก main sentence และทำสีแดงในประโยคที่เป็นเป็นประธานของอนุประโยคค่ะ แล้วก็แน่นอนค่ะประธานของประโยคนะคะเราจะใช้คำนามใช่ไหมสรรพนาม เรายังสามารถใช้ gerund ก็คือรูป verb กริยาเติม ing มีเยอะแยะเลยค่ะ เวลาเราแปลเราก็แปลว่าการจุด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 อ่ะนักเรียนมาดูนะคะ ย่อหน้าแรกนะคะ ในเนื้อเรื่องของ The Travel Bug The Travel Bug เราจะแยกแปลไม่ได้นะคะ ดูแล้วมันเป็น slang ค่ะ slang ตัวนี้แปลว่าขาเที่ยวหรือเซียนเที่ยว หรือคนที่เป็น the travel addicted ก็คือคนชอบเที่ยว ครูคัดมาเป็น level สามนะคะ มาจาก Breaking News English นะคะ ทางขวามือครูก็ให้คำศัพท์นักเรียนมาดูนะคะคำศัพท์ในหน้านี้จะมีคำว่า travel bug เซียนเที่ยว broaden the mind แปลว่าเปิดโลกหรือเปิดโลกทัศน์ author ก็คือผู้เขียนผู้ประพันธ์แล้วแต่ในที่นี้คือเป็นคนผู้เขียน research tourism การท่องเที่ยว ism ซึ่งทั้งหลายเป็นเป็น part of speech ที่เป็นคำนาม leisure แปลว่าอาจจะแปลว่างานอดิเรกแปลว่าสิ่งบันเทิง แปลคล้ายๆ hobby ได้ค่ะ ต่อไป recreation recreations แปลเหมือน leisure เลยค่ะ แปลว่าการพักผ่อนหย่อนใจ ต่อไป contribute มักจะใช้คำว่า to นะคะ contribute มีส่วนช่วยนะคะมีส่วนช่วยเหลือส่วนมีส่วนทำให้อ่ะทีนี้เรียนดูนะคะ ประโยคจบด้วยหลักๆคือ full stop รองลงมาคือจบด้วย question mark ก็ได้ และรองน้อยที่สุดจบด้วยเครื่องหมาย exclamation ก็คือเครื่องหมายตกใจใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่ประโยคจะจุด full stop จบได้ question mark ก็ส่วนน้อยค่ะอ่ะทีนี้เรียนมาดูนะ ประโยคแรก Traveling is good for us นักเรียนจะเจอคำว่า travel แปลว่าท่องเที่ยว เป็นได้ทั้งคำนามแปลว่าท่องเที่ยว การท่องเที่ยว เป็น verb ก็ท่องเที่ยว บางทีผู้เขียนอาจจะใช้คำว่า traveling เป็นรูป gerund ก็คือการท่องเที่ยวก็ได้ไม่ผิดนะคะ อีกคำหนึ่งมันจะมาคู่กันคือคำว่า trip trip แปลว่าการเดินทางค่ะ มันก็จะลิงก์กันอยู่กับคำว่า travel Traveling is good for us เห็นไหมการท่องเที่ยวดีกับพวกเราอยู่แล้ว There is a saying that มีคำพูดว่านะตัวดำๆอย่าลืมนะเป็น subject ของประโยคใหญ่ ตัวสีแดงเป็น subject ของอนุประโยคค่ะ Travel เป็นประธานการเที่ยวเนี่ย broaden the mind ก็คือเปิดโลก A new study says that ก็มีการทำวิจัยนะคะ มีผลการวิจัยออกมาว่า going on trips การเดินทางอันนี้เป็นประธานนะมันเป็นวลีนะคะนักเรียนนะที่เป็น gerund ใช่ไหมคะ going on trips การเดินทางนั้น could slow down the aging process นะการวิจัยทุกครั้งค่ะนักเรียนคนทำวิจัยเขาจะเอากลุ่มคนมาเป็นกลุ่มทดลอง เพราะฉะนั้นเวลาเขาสรุปผลการวิจัยเนี่ยเขาจะใช้คำว่า could เวลาสู่สาธารณชนนะเขาไม่ฟันธงร้อยเปอร์เซ็นต์ could ในที่นี้ไม่ได้เป็นอดีตของ can ที่แปลว่าสามารถ could ในที่นี้แปลว่า possibility ความเป็นไปได้ เราแปลเราก็แปลว่าอาจจะ บางทีนักเรียนจะเห็นคำว่า might ที่แปลว่าอาจจะเหมือนกันนะคะ A new study says that going on trips could slow down the aging process. การเที่ยวเนี่ยมันก็อาจจะชะลอความแก่กระบวนการของ การแก่ของคนเราได้ The travel bug นะฮะ The travel bug ก็คือขาเที่ยวหรือเซียนเที่ยว could be one hobby that is healthy พวกที่เซียนเที่ยวทั้งหลายอาจจะเป็นหนึ่ง การเที่ยวอาจจะเป็นหนึ่งใน hobby งานอดิเรกที่ทำให้เกิดการมีสุขภาพดี healthy. Researchers from Edith Cowan University, Australia นักเรียนจะเห็นว่าครูทำสีดำยาวเลย ประโยค subject หลักมีตัวเดียวคือ researchers ส่วน from Edith Cowan University in Australia เป็นตัวขยายค่ะว่า researcher นี้มาจากพวกกลุ่มคนในมหาวิทยาลัยนี้ที่ประเทศออสเตรเลีย says พูดว่าคือการวิจัยจบไปละเขาเริ่มใช้เป็น past tense traveling เห็นไหมคะนักเรียนการท่องเที่ยว บางครั้งก็ใช้คำว่า travel บางครั้งก็ใช้คำว่า traveling could make us look and feel younger นะอาจจะทำให้เราดูเด็กขึ้น They says they คือ researcher ค่ะ Having different experiences and meeting new people could make us more youthful as we get older เขาบอกว่า having มี have มีการมี different experiences การไปเที่ยวแล้วก็การได้รับประสบการณ์ที่หลากหลาย and meeting new people เจอคนที่หลากหลาย could อาจจะทำให้ make us more youthful คืออ่อนวัยเข้ามาอีกนะคะ as we get older เราแก่ตัวไปไอสิ่งนี้จะช่วยทำให้เรา slow down ค่ะการแก่นะคะ ต่อไปฟังลีหูนักเรียนจะเห็นคอมมาหน้าคอมมาหลังเอามาใส่ตรงกลาง ต้องการอธิบายว่าฟังลีหูนี้เป็นใครคะ เป็น lead author เป็นคนเขียน เป็นผู้นำของการวิจัย author แปลว่าผู้เขียน of the research ของการวิจัยนี้ said หัวหน้าการวิจัยมาพูดเองเลยค่ะว่า tourism isn't just about leisure and recreation การท่องเที่ยวไม่ได้เป็นการที่เที่ยวไปวันๆ สนุกไปวันๆ ถ่ายรูปไปวันๆ แต่ถือว่าเป็นการหย่อนใจ พักผ่อนหย่อนใจ leisure recreation. It could also contribute to people's physical and mental health นะคะไม่ใช่เป็นการเที่ยวไปวันๆ ค่ะนักเรียน มันอาจจะนำไปสู่การมีสุขภาพ physical คือทางกายที่ดี แล้วก็ mental ทางใจที่ดีด้วยนะคะ Miss Hu added aging as process is irreversible เขาบอกว่านางนางฮูเนี่ยนะคะ คนที่เป็นคนทำวิจัยเขาบอกว่า การที่มีอายุการที่แก่เนี่ยมันเป็น process ที่มัน ill แปลว่าไม่ reversible ไม่สามารถที่จะย้อนกลับได้ While it can't be stopped ในขณะที่การแก่นั้นมันก็ไปเรื่อยๆ ใช่ไหมฮะ มันหยุดไม่ได้ แต่ it can be slowed down แต่มันหยุดได้ มันมันทำให้ช้าลงได้ค่ะ อ่าต่อไป นักเรียนคะคำศัพท์คำว่า affect ส่งผล suggest แนะนำ sightseeing การเที่ยวชมสถานที่หรือการขี่รถดูในเมืองอะไรพวกนี้ค่ะ lower เป็น verb แปลว่าทำให้ลดลง strengthened strength แปลว่าแข็งแรง strengthened แปลว่าทำให้แข็งแรง immune immune นะไม่ใช่ immune นะ immune แปลว่าภูมิคุ้มกัน involve แปลว่าเกี่ยวข้อง potentially แปลว่าเป็นไปได้ และ enhance แปลว่าเสริมค่ะ The researchers นะคะพวกนักวิจัยก็ look at การทำวิจัยครั้งนี้เขาเจาะจงไปที่ how traveling might affect how we age นะการท่องเที่ยวอาจจะส่งผลทำให้เราแก่ช้า They ก็หมายถึง the researchers suggest that ก็แนะนำว่า aging ขอโทษทีค่ะ going on vacations การไปเที่ยวกับพรรคพวกกับเพื่อน กับครอบครัว package backpacking การแบกเป้ไปเที่ยวเดี่ยวเที่ยวคู่ sightseeing การเที่ยวในเมืองชมทิวทัศน์ตามที่ต่างๆ can lower stress สามารถลดระดับความเครียดได้ Going on trips การเดินทางนะเป็นคำเป็นคำเป็น gerund ค่ะ can also boost our metabolism metabolism แปลว่าการเผาผลาญนะ metabolism แปลว่าการเผาผลาญ which strengthens our immune system นะคำว่า which ข้างหน้ามีเครื่องหมายคอมมาก็หมายความว่า เอ๊ะทำไมมันช่วยเรื่องการเผาผลาญ มันทำให้ระบบ immune system ของเราแข็งแรงขึ้น Travel การท่องเที่ยว could also help repair body tissues คือมันจะ fix ร่างกาย fix เนื้อเยื่อที่เราบาดเจ็บนะคะอยู่ในร่างกายเวลาเราเครียดนะคะนักเรียนเนาะเขาบอกว่า This helps นะคะสิ่งนี้ก็คือสิ่งที่ immune system ของเราเนี่ยมันทำงานได้ดีขึ้นนะการซ่อมร่างกายของเราเนี่ยนะนะคะ มันก็ส่งผลให้เรานะคะ slow down the signs of aging การแก่น่ะเกิดช้าลง Miss Hu says Miss Hu ก็พูดมาว่า traveling การท่องเที่ยว often มักจะ involves แปลว่าเกี่ยวพัน physical activity ไม่ใช่เป็นการท่องเที่ยวแบบตะลอนตะลอนเอาความสุขถ่ายรูปอย่างเดียวนะคะ การท่องเที่ยวที่เป็นแนว adventure เช่นคำว่า hiking การเดินป่านะคะการเดินทางเป็นระยะทางไกลๆนะคะ climbing การปีนเขา and cycling การปั่นจักรยาน ก็ถือว่าเป็นการท่องเที่ยวเหมือนกัน She said this potentially reduce tension and fatigue in the muscles and joint. สิ่งนี้ที่เราทำไปมันมันส่วนมีมีส่วนทำให้ reduce ลดลง tension ก็คือความเครียด fatigue ความอ่อนล้านะของกล้ามเนื้อและก็ joints ก็คือข้อต่อค่ะ She added นอกจากนี้หล่อนก็ยังเสริมผลของการวิจัยว่า participating การมีส่วนร่วม participate แปลว่ามีส่วนร่วม participating in this activity การไปทำกิจกรรมต่างๆ ต่อไปนี้ could enhance ก็คือเสริม enhance แปลว่าขยายเพิ่มมากขึ้นในที่นี้แปลว่าเสริม the body's immune function ระบบภูมิคุ้มกัน and self defense นะคะ capability ความสามารถ capability แปลว่าความสามารถที่เป็น self defense ก็คือการป้องกันตัวเอง ไม่ได้ต่อสู้กับใครไม่ใช้อาวุธนะคะ self defense เป็นกลไกของร่างกายที่เราจะกำจัดความเครียดอะไรพวกนี้ค่ะนักเรียนเขาเรียกว่า self defense The researchers says traveling could be better than anti-aging creams แหมเขาบอกว่าในตอนหลังว่าการท่องเที่ยวเนี่ยอาจจะดีกว่าครีมป้องกันริ้วรอยใช่ไหมคะที่ขายสักอีกอ่ะนักเรียนไปดูกันนะคะ ลองดูศัพท์ทางขวามือที่ครูให้นะคะ แล้วก็ลองดูที่ครูทำสีดำๆแล้วก็สีแดงไว้นั่นคือ subject ของประโยค main sentence แล้วก็ของ clause แล้วก็ลองขีดเส้นใต้ซิตรงไหนมี verb เติม ing มันทำหน้าที่เป็นประธานหรือเป็นกรรม ในที่นี้ไม่ได้แปลว่ากำลังนะคะ มันไม่มี is am are มันแปลว่าการจุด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 นะคะ ส่วนใหญ่เขาจะใช้ขึ้นเป็น subject ของประโยคนะคะ หวังว่าวิดีโอชุดนี้จะมีประโยชน์กับนักเรียนนะในการอ่าน reading ที่มันยาวๆนะคะ สวัสดีค่ะ